ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่โรงเรียนเทอดไทยวิทยาคมด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเทอดไทยวิทยาคม เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาเพียงแห่งเดียว ในอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่บ้านขมิ้น หมู่ ห้า ตำบลเทอดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ เจ็ดสิบสอง ไร่ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนเทอดไทยวิทยาคม เปิดรับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นปีแรก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับอนุญาตให้เปิดสาขาของโรงเรียนที่ตำบลเมืองน้อย อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งชื่อว่าโรงเรียนเทอดไทยวิทยาคมสาขาบ้านเมืองน้อย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ให้เปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน ปัจจุบันเปิดทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สามร้อยยี่สิบสาม คน แยกเป็นนักเรียนหญิงจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน นักเรียนชาย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน แยกเป็นผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ หนึ่ง คน ครูชำนาญการพิเศษ สิบห้า คน ครู หนึ่ง คน ครูผู้ช่วย หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน นักการภารโรง สอง คน ผู้อำนวยการคนปัจจุบันได้แก่ นายวิสิตอยู่บำรุง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนได้แก่ โล่ เจดีย์ หม้อน้ำ โล่ หมายถึง ความกล้าหาญ ความเป็นไทย หม้อน้ำ หมายถึง อาชีพปั้นหม้อ อาชีพเก่าแก่อันเป็นสัญลักษณ์ของท้องถิ่น เจดีย์ หมายถึง สัญลักษณ์แห่งความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า คงความเป็นไทยใส่ใจคุณธรรม สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีแดง สีฟ้า และสีขาว สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ สีฟ้าหมายถึงความยิ่งใหญ่ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ คำขวัญโรงเรียน ได้แก่ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ปรัชญาโรงเรียน ได้แก่ ปัญญาวุฒโธ แปลว่า ปัญญาประดุจดังอาวุธ เว็บไซต์ของโรงเรียน ได้แก่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที ดับเบิลยู เอส ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แบ่งโครงสร้างทางการบริหารออกเป็นสี่กลุ่มได้แก่ กลุ่มบริหารงานงบประมาณและบุคลากร กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนเทอดไทยวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำอำเภอทุ่งเขาหลวง จัดทำการเรียนการสอนสนองนโยบายการศึกษาและพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ จัดการศึกษาโดยยึดหลักผู้เรียนสำคัญที่สุด ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม หวงแหนมรดกวัฒนธรรมพื้นถิ่น จัดหลักสูตรโดยกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน ผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา จัดประชุมผู้ปกครองและเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อเข้าสู่ระบบดูแลผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม บูรณาการความรู้และทักษะด้านต่างๆ ให้เหมาะสมกับแต่ละระดับการศึกษา รวมทั้งจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนและส่งเสริม ทักษะกระบวนการ และเจตคติเชิงบวกต่อการเรียนรู้ ได้แก่ ด้านความรู้เกี่ยวกับตนเอง และความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับสังคม เช่น กิจกรรมพัฒนาและทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ กิจกรรมปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ ด้านการส่งเสริมภาวะผู้นำและประชาธิปไตยภายในโรงเรียน ได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี พิธีกล่าวคำปฏิญาณและสวนสนาม การจัดตั้งประธานและคณะกรรมการนักเรียน การเดินรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เป็นต้น ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้แก่ การใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โรงเรียนได้ติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านระบบใยแก้วนำแสง และจัดให้บริการแก่นักเรียนอย่างทั่วถึง ทั้งในห้องประกอบการคอมพิวเตอร์และห้องสมุด อีกทั้งได้กระจายสัญญาณ ไวไฟ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน รวมทั้งการเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการทัศนศึกษาทางวิทยาศาสตร์เป็นประจำทุกปี ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม การเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน เพื่อส่งเสริมทำนุบำรุงพุทธศาสนา ได้แก่ เข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาของอำเภอ โครงการเข้าค่ายพุทธธรรม กิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นต้น กิจกรรมเพื่ออนุรักษ์และแหนหวงความเป็นไทย ได้แก่ กิจกรรมลอยกระทง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมประกวดมารยาทไทย เป็นต้น นอกจากนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนยังได้รับเกียรติให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมตามโครงการสำคัญต่างๆ ได้แก่ โครงการพระดาบสสัญจร เพื่อเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดวิทยาการความรู้ให้กับคนในชุมชน และเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้ตามโครงการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของอำเภอทุ่งเขาหลวงอีกด้วย ในเรื่องการจัดกระบวนการเรียนรู้ ได้จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน และความแตกต่างระหว่างบุคคล รวมทั้งให้ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการ การเผชิญสถานการณ์ การประยุกต์ความรู้มาใช้ป้องกันและแก้ปัญหา การจัดกิจกรรม ให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติจริง ผสมผสานความรู้ด้านต่างๆอย่างสมดุล และปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในทุกวิชา
ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้
จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้โรงเรียนเทอดไทยวิทยาคม ผลิตเยาวชนที่มีคุณภาพ อันเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่ายิ่งสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลเกียรติยศ และความภาคภูมิใจในสถานศึกษามากมาย ได้แก่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลต้นแบบโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนในฝัน จากกระทรวงศึกษาธิการ
ขอแสดงความยินดี กับเธอผู้ได้รับรางวัล สิ่งที่ฝัน
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนได้รับพระราชทานทุน จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช จำนวนสองคน ทุนเฉลิมราชกุมารี จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวนหกคน
กับเธอผู้ที่เป็นคนเก่ง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง สี่ รายการ ได้แก่ โครงงานวิทยาศาสตร์ระดับม.ต้นและม.ปลาย การเล่านิทานคุณธรรม และการประกวดมารยาทไทย การแข่งขันทักษะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในวันวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองได้แก่ การพูดทางวิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ และการแข่งขันวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนั้นยังได้รับเหรียญเงิน และเหรียญทองแดงจากทุกกิจกรรมที่เข้าร่วมการแข่งขัน
ความยินดี กับเธอ
ผลงานความภาคภูมิใจเหล่านี้ ย่อมแสดงให้เห็นว่า โรงเรียนเทอดไทยวิทยาคม ได้ดำเนินการตามกรอบนโยบายการศึกษาแห่งชาติ และส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนอย่างเข้มข้น จนเป็นที่ภาคภูมิใจต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สมกับที่ผู้บริหารและคณะครู ได้ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่จะจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนของชาติมีคุณธรรม ความรู้ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และมีภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตให้มีความสุขสืบไป